กฎหมายใหม่ต้องรู้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า มีอะไรบ้างไปดูกัน มากันที่กฎหมายใหม่ที่เกี่ยวข้องกับการใช้ชีวิตประจำวันนะคะ ซึ่งมีผลบังคับใช้แล้ว โดยกรมสรรพสามิตค่ะ ก็ปรับอัตราภาษีรถยนต์ใหม่ที่ซื้อในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า บังคับใช้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม หกเก้า เป็นต้นไป ซึ่งรถที่มีการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์น้อย และเป็นเทคโนโลยีพลังงานสะอาดจะถูกจัดเก็บภาษีในอัตราที่ถูกลงนะคะ ส่วนรถยนต์ที่ใช้น้ำมันหรือว่าเครื่องยนต์ขนาดใหญ่ก็จะถูกเก็บภาษีในอัตราที่เพิ่มขึ้น เพื่อสนับสนุนการเปลี่ยนผ่านไปสู่อุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้า ที่ภาครัฐมีเป้าหมายในการผลักดันให้ประเทศไทยเป็นศูนย์กลางการผลิตยานยนต์และชิ้นส่วนสำคัญของภูมิภาค ต่อมาจะเป็นเรื่องของการบังคับใช้มาตรการจัดเก็บภาษีสินค้านำเข้าออนไลน์ตั้งแต่บาทแรก โดยยกเลิกการยกเว้นภาษีสำหรับสินค้าที่มีมูลค่าไม่เกิน หนึ่งพันห้าร้อย บาท ก็เริ่มตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม หกเก้า เช่นเดียวกันนะคะ เพื่อเป็นการลดความเหลื่อมล้ำระหว่างผู้ประกอบการไทย แล้วก็สินค้านำเข้าราคาถูกจากต่างประเทศที่ไม่เคยอยู่ในระบบภาษี ซึ่งทางกรมศุลกากรค่ะ ได้มีการประสานความร่วมมือกับแพลตฟอร์มออนไลน์หลัก คัดกรองสินค้าอย่างเข้มงวด รวมถึงสินค้าที่ผิดกฎหมายก็จะถูกถอดถอนออกจากระบบ และไม่อนุญาตให้นำเข้า พร้อมขอให้ประชาชนมั่นใจนะคะ ว่าการซื้อสินค้าผ่านทางออนไลน์ จะยังคงสะดวกปลอดภัย และก็ได้รับความคุ้มครองมากยิ่งขึ้นค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีพรบแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายอาญาฉบับที่ สามสิบ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่เพิ่มการคุกคามทางเพศนะคะ ให้มีโทษทั้งจำคุก แล้วก็ปรับสูงสุดคือจำคุกไม่เกิน ห้า ปี หรือปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาท มีผลบังคับใช้แล้วตั้งแต่วันที่ สามสิบ ธันวาคมเป็นต้นไป เพื่อรองรับกับสภาพสังคมปัจจุบันค่ะ ที่มีการกระทำผิดทางเพศในหลายรูปแบบ แล้วก็เป็นการกระทำต่อบุคคลทุกเพศทุกวัย รวมถึงผู้ที่มีความหลากหลายทางเพศ อันเป็นการกระทำที่ก่อให้เกิดความเสียหายทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจของผู้ถูกกระทำนั่นเองค่ะมาอัปเดตกันแล้วสำหรับกฎหมายใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะคะ คลิปหน้าจะไปพูดถึงเรื่องอะไรอยากให้กดติดตามกันด้วยนะคะ